เรื่องผีสางเทวดา กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อน้ำฝนเป็นคนสวยและจิตใจดีเธอชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ วันหนึ่งน้ำฝนเดินผ่านป่าลึกแห่งหนึ่ง เธอได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ น้ำฝนจึงเข้าไปถามเด็กผู้หญิงว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กผู้หญิงเล่าว่าเธอหลงทางในป่าและหาทางกลับบ้านไม่ได้ น้ำฝนจึงอาสาพาเด็กผู้หญิงกลับบ้าน น้ำฝนพาเด็กผู้หญิงเดินลัดเลาะไปตามป่าลึก ในที่สุดก็มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เด็กผู้หญิงขอบคุณน้ำฝนที่ช่วยเธอกลับบ้าน เธอบอกว่าเธอชื่อฟ้าใสและเธอเป็นนางฟ้าที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยเหลือผู้คน ฟ้าใสบอกกับน้ำฝนว่า เธอจะตอบแทนน้ำฝนที่ช่วยเธอด้วยการให้พรหนึ่งข้อ น้ำฝนจึงขอพรว่าขอให้เธอสามารถมองเห็นผีสางเทวดาได้ หลังจากนั้นน้ำฝนก็สามารถมองเห็นผีสางเทวดาได้ เธอได้พบกับผีมากมายทั้งผีดีและผีร้าย น้ำฝนได้เรียนรู้ว่าผีสางเทวดาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกับมนุษย์ พวกเขาก็มีความรักความเศร้าความโกรธและความรู้สึกอื่นๆเช่นเดียวกัน วันหนึ่งน้ำฝนเดินผ่านป่าลึกอีกครั้ง เธอได้พบกับผีหนุ่มคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ น้ำฝนจึงเข้าไปถามผีหนุ่มว่าเกิดอะไรขึ้น ผีหนุ่มเล่าว่าเขาเป็นวิญญาณของชายหนุ่มที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุ เขาบอกว่าเขายังห่วงใยคนรักของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาอยากไปหาเธอแต่เขาไม่รู้ว่าจะหาเธอได้อย่างไร น้ำฝนสงสารผีหนุ่มจึงช่วยเขาหาคนรักของเขาในที่สุดน้ำฝนก็ช่วยผีหนุ่มหาคนรักของเขาได้ คนรักของผีหนุ่มดีใจมากที่ได้พบกับเขาอีกครั้ง พวกเขากอดกันด้วยความดีใจ ผีหนุ่มขอบคุณน้ำฝนที่ช่วยเขาเขาบอกว่าเขาจะตอบแทนน้ำฝนด้วยการช่วยเธอปกป้องคนที่เธอรัก น้ำฝนดีใจที่ได้ช่วยเหลือผีหนุ่ม เธอได้เรียนรู้ว่า ผีสางเทวดาก็มีความเมตตาและช่วยเหลือผู้อื่นได้เช่นกัน คติเตือนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าผีสางเทวดาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกับมนุษย์ พวกเขามีความรักความเศร้าความโกรธและความรู้สึกอื่นๆเช่นเดียวกัน เราไม่ควรตัดสินผีสางเทวดาเพียงแค่ว่าพวกเขาเป็นผี เราต้องมองให้ลึกลงไปถึงจิตใจของพวกเขา นอกจากนี้นิทานเรื่องนี้ยังสอนให้เรามีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เราควรช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การทำดีย่อมได้รับผลดีตอบแทนเสมอ